สามพลังนี้เปลี่ยนโชคชะตาคุณเป็นขาขึ้นได้เลยหนึ่งนะคะ พลังแรกเลยก็คือพลังของความคิดในโลกนี้มันมีหลายพลังงานนะคะ พลังของการโฟกัส พลังของการ มุ่งเน้นนั่นนี่นู่นนะคะ พลังไหนที่คุณยิ่งใช้บ่อย พลังนั้นจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นค่ะ และพลังใดๆก็ตาม ไม่มีพลังไหนเลย สู้พลังความคิดได้เลยค่ะ เพราะความคิด เท่ากับชะตาชีวิตทั้งชีวิตของคุณ เก็ตไหม ทั้งชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณน่ะคิดยังไง คุณคิดเปรียบเทียบแข่งขัน ทั้งชีวิตของคุณก็จะเห็นคนได้ดีกว่าไม่ได้ หรือเห็นคนที่แบบ ได้ไม่เท่าคุณก็ตัดสินเขา คุณก็แข่งขันอย่างนั้นไปชั่วชีวิต แต่ถ้าความคิดของคุณเป็นความคิดของการแบ่งปัน เป็นความคิดของการช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นความคิดของการมองเห็นทุกคนในสิ่งที่ดีที่เขามีอยู่ ชะตาชีวิตของคุณก็จะมีแต่กัลยาณมิตร ชะตาชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยการร่วมมือร่วมใจและการแบ่งปัน และที่สำคัญที่สุดมันจะแปลเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งที่มาจากจิตใต้สำนึกของคุณโดยชัดเจนค่ะ ถ้าโลกของคุณเป็นโลกของความมั่งคั่ง ความคิดคุณจะอุดมไปด้วยความมั่งคั่ง แล้วที่สำคัญนะคะ มันจะแปลเปลี่ยนกลับมาเป็น แรงดึงดูดมหาศาลที่ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวค่ะ กฎของจักรวาลมีหลายข้อ กฎของแรงดึงดูดเป็นหนึ่งในหลายๆข้อของกฎจักรวาล กฎแรงดึงดูดเป็นกลาง ไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่ดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น และหนึ่งข้อในกฎจักรวาลที่ทำให้กฎแรงดึงดูดทำงานอย่าง ทรงพลัง ข้อนั้นก็คือ ข้อนั้นก็คือ the law of abundance กฎแห่งความมีเหลือเฟือค่ะ กฎแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ ยกตัวอย่างง่ายๆ ความมั่งคั่งเหลือเฟือ นั่นหมายถึงเวลาที่คุณได้เจอใคร คุณทำให้เขารู้สึกเพิ่มพูนขึ้น มั่งคั่งขึ้น มีมากขึ้นน่ะ คือเวลาพูดถึงความมั่งคั่ง หลายคนจินตนาการไปคิดถึงเงินทอง คิดถึงสิ่งที่มันจับต้องได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันหมายรวมไปถึงความรู้สึกที่ได้เจอกันพบหน้ากันด้วยนะคะจำไว้นะคะ จงคิดด้วยความเมตตาค่ะ และคุณจะมีเมตตาจงคิดด้วยความสุขค่ะ คุณจะมีความสุขจงคิดถึงความสำเร็จค่ะคิดด้วยความรู้สึกสำเร็จ คุณจะมีความสำเร็จอย่าคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีเพราะคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ดี ข้อที่สองพลังของความฝันค่ะ ข้อนี้สำคัญมากนะคะชีวิตคุณจะไปได้แค่ไหน อยู่ที่คุณกล้าฝันใหญ่แค่ไหนไอ้ตรงนี้แหละไม่มีคนสอน ไอ้ตรงนี้แหละหลายคนถูกสอนให้ฝันใหญ่ แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่เข้าใจว่าฝันใหญ่นะมันแค่ไหนแล้วมันกล้าฝันได้จริงเหรอแล้ววิธีการจะเป็นยังไงเพราะความฝันที่มันไม่มีแผนการมันแค่เป็นฝันลมๆแล้งๆอันที่สามพลังของการชนะใจตัวเองค่ะ ชนะใครก็ไม่เท่าชนะใจตัวเอง คุณจะชนะใครไปทั้งโลกแต่ถ้าคุณยังร้อนรุ่มอยู่ในใจยังคงไม่ไหวนะวันนี้ยังอยากจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะยังรู้สึกไม่พอในสิ่งที่ตัวเองได้ยังรู้สึกร้อนตลอดเวลายังสุขไม่สุดใจอ่ะก็คุณก็ยังไม่ชนะใจตัวเองอยู่ดี และที่สำคัญคือเวลาคุณมีเป้าหมายใหญ่มันมีด่านให้คุณต้องต้องผ่านนะคะมันมีมันเหมือนกำแพงบางๆของความความคิดอ่ะที่คุณต้องผ่านอย่างเช่นคุณยกตัวอย่างง่ายๆเห็นภาพชัดๆเลยนะเวลาที่คุณอยู่ในสังคมเพื่อนแล้วคุณจะทำสิ่งที่แตกต่างจากคนในกลุ่ม เพื่อนบางคนคืออยู่บ้านเลี้ยงลูกบางคนทำธุรกิจส่วนตัวบางคนทำนู่นนี่แต่คุณทะลึ่งจะทำออนไลน์จะสร้างตัวตนอยากจะสร้างตัวตนให้คนติดตามให้คนจดจำและอยากจะทำคอร์สออนไลน์หรือจะทำอะไรที่เพื่อนไม่ได้ทำด้วยกำแพงบางๆอันนั้นคือคุณกล้าที่จะทำสิ่งที่แตกต่างจากคนในกลุ่มทำหรือเปล่าเก็ตไหมคะคุณกล้าเอาชนะใจตัวเองได้หรือเปล่า ใจของคุณคือกลัวเพื่อนวิจารณ์กลัวเพื่อนจะสงสัยถามแล้วคอยแบบเอ้ยทำอะไรอ่ะ ทำอะไรโอ้มันจะได้เหรอ เวลาคนถามคุณนี้นะจะได้เหรอตอบมันงี้ไม่ใช่เรื่องของแก ตอบเลยไม่ใช่เรื่องของเธอไม่มีเวลาตอบด้วยถ้าไม่อยากตอบอย่างนั้นก็ตอบในใจก็ได้คิดว่าไม่ใช่เรื่องของมันก็บอกว่า เออคอยดูดูไปแล้วกันเพราะว่าคนที่สงสัยเขาไม่ได้ถามคำถามนี้เพื่อคุณ พูดอีกทีนะเวลาที่คนถามคุณว่าทำอะไรอยู่แล้วมันจะได้เหรอมันจะสำเร็จเหรอคำถามพวกนี้เขาไม่ได้ถามเพื่อคุณเขาถามเพื่อตัวเขาเองเขาถามเพื่อตัวเขาเอง ถ้าเขาชัดเจนว่าอ๋อมันจะต้องได้แน่เลยมันต้องรวยต้องสำเร็จเลยเขาอาจจะอยากทำบ้างหรือเขาอาจจะเอาคำตอบมาบอกตัวเขาเองว่าเออกูอยู่อย่างนี้ดีแล้วไม่ต้องทำอะไรคุณเข้าใจไหมคะคำถามนี้เขาไม่ได้ถามเพื่อคุณฉะนั้นถามตัวเองค่ะมีประโยชน์ที่จะตอบไหม โหนี่สอนคมมากเลยอะสอนทั้งคมทั้งแพงคุณมันมีประโยชน์ที่จะตอบไหมไม่มีไม่มีประโยชน์ที่จะตอบแล้วจะตอบ เพื่อ จะเสียเวลาไปนั่งคิดคำตอบเพื่อ แล้วคุณรู้ไหมพอคำถามนี้มาอยู่ในหัวคุณน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นปะคุณจะเกิดความสงสัยตัวเองเพราะเวลาเพื่อนถามมามันจะได้เหรอพอคุณได้ยินคำนี้สิ่งเอาสิ่งแรกเลยที่จะผุดอยู่ในหัวคุณคือคำว่าอะไร มันจะได้เหรอ ใครได้ยินคนแรกตัวเราไง สุดท้ายนี่ไงที่มาของการสงสัยตัวเอง นะคะเอาชนะใจตัวเองค่ะไปข้างหน้าเสมอค่ะ คุณรู้ป่ะอะไรที่เสียเวลามากที่สุดเวลาคุณคิดอยากจะทำอะไรแล้วคุณคิดไปข้างหน้าพอเจออะไรอ่ะหันกลับมาดูข้างหลังอ่ะพอจะไปข้างหน้าอ่ะเฮ้ยหรือข้างหลังมันดีกว่า สุดท้ายมันวนลูปค่ะ ไอ้ที่คุณบอกว่าแบบจะไปได้แล้วครูแต่หนูติดอะไรก็ไม่รู้ก็ติดที่แกมองไปข้างหลังนั่นแหละเก็ตป่ะถ้าไม่มองข้างหลังมันก็ไปข้างหน้าแล้ว แล้วจำเอาไว้ค่ะทุกอย่างมันมีระยะเวลาของมันคือนิสัยของความสำเร็จอ่ะมันเป็นเหมือนสงครามในตัวนะคือมันมีในตัวเรามันมีเหมือนมีสองคนอ่ะไอคนที่อยากอยู่เหมือนเดิม กับอีกคนที่อยากไปข้างหน้ามันเหมือนไอ้สองคนนี้มันจะบัดต่อสู้กันเองเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีคุณต้องชนะสงครามนั้นให้ได้อะ เข้าใจปะคุณต้องชนะสงครามนั้นให้ได้ไปข้างหน้าให้ได้ใครที่ คิดว่าวันนี้คุณไปต่อได้อีกวันนี้คุณสำเร็จได้อีกมันมีวิธีเดียวค่ะคือ control ตัวเอง วันนี้คุณอยากจะได้มีชีวิตแบบไหนคุณอยากจะดูแลคนที่คุณรักแบบไหนคุณอยากจะ สำเร็จมีผลลัพธ์ในชีวิตแบบไหนเอาว่าชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดอะหน้าที่คุณมีแค่เลือกเป้าหมายแล้วลงมือทำเพราะความสำเร็จมันมาง่ายนะคะคือมันง่ายอะมันมันเพียงแค่ไม่ไปดราม่าระหว่างทางอะเออพูดอย่างนี้ได้ไหม คือไม่ไปดราม่าระหว่างทางเวลาที่ยังไม่ได้ก็ไปแบบนั่งเศร้านั่งแบบคิดลบกับตัวเองคิดลบกับคนรอบข้างคิดลบกับสถานการณ์อย่างเงี้ย คุณแค่เปลี่ยนพลังงานเหล่านั้นเปลี่ยนความคิดเหล่านั้นไปในทางสร้างสรรค์ไปในทางที่คิดว่าแบบเอ้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นดีเสมอทุกสิ่งที่เข้ามาหาฉันทำให้ฉันไปต่อข้างหน้าได้เสมอเห็นเป้าหมายแล้วมันหอมหวาน เห็นปลายทางเห็นจุดมุ่งหมายแล้วมันรู้สึกดีรู้สึกมันหอมหวานรู้สึกว่าไปถึงแล้วชีวิตฉันจะเป็นยังไงถ้าฉันได้แล้วฉันจะรู้สึกยังไง คุณเก็ตไหมคะอ่ะแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ